โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เบิ่งแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีใน ช่วงปีใหม่ไทยครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 15 เม.ย.2568 ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมือหนึ่งครับ มื้อวานนี้ก็มาครับมาจอ75นะครับ ก็มาตามกันต่อครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ พิเศษ9ครับ ปกติ8 VIP 7ครับ9 8 7ครับ วิ่งรูด2ตัวเป็น9กับ8ครับเน้น9กับ8ครับตัวเดียวเน้นๆเลยครับ8ครับ เน้นตัวเดียว8ครับ แนวทาง2ตัวจอครับ98 97 87 84 90 74ครับ มื้อนี้ มักเบิ้ลครับมื้อนี้มักเบิ้ลครับ9988ครับ อาจารย์ให้เป็น9988ครับให้2ตัวเลยครับบ่ได้ให้ตัวเดียวครับ มักเบิ้ลครับ แนวทาง3ตัวครับ987ครับ874 809ครับ809 890ครับ เน้นครับเน้น2ตัวครับ8987ครับเน้น8ครับ8987ครับ ผู้ใดสิจัดตั้งแต่ น้อยพิเศษน้อยกระชาติก็จัดเลยครับ8987ครับ8090ก็สวยครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดนะครับเบื้องแรกกับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใส่เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ FC ที่เขามาทักมาทายมาเป็นกำลังใจให้กันครับ เขามา แนะนำเขามา เสนออหยัง ก็ได้เด้อครับ เขามาทักมาทายกันได้ครับ อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ